สวัสดีครับผมอยู่วัดโพธารามครับ ข้างหน้าเป็นลำคลองนะครับ คลองเล็กๆออกไปแม่น้ำบางปะกงได้ นี่ดูด้านหลังวัดนะครับ นู่นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นศาลาริมน้ำนะครับ ดูเจดีย์นะครับ เจดีย์ที่นี่เก่าแก่มากเลย นี่ อันนี้ทาสีใหม่นะครับสวยงามมาก ครับดูเจดีย์อันนี้นะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ อยู่คู่กับใหม่ผสมผสานกัน นี่ น่าอนุรักษ์มากเลย ครับข้างล่างเนี่ยเหมือนนำมาก่อกองกันทลายดีกว่า อยู่คู่กันเลยนะครับอันนี้เจดีย์ตกแต่งแล้ว ดีขึ้นมาหน่อยดูอันนี้ด้วยครับ อันนี้ กำลังบูรณะอยู่ เห็นไหมครับก็เถิบไปหน่อย อันนี้ก็บูรณะแล้ว ครับนี่เป็นเจดีย์มากกว่า100 ปีนะครับเห็น ชาวบ้านตรงนี้เขาบอกนะครับ สมัยไหนครับพี่ สมัย
น่าจะก่อน 2,500 อ่ะ
เนี่ยนะ 2,500 พอ
ครับผม ก่อน
ดีพี่กำลังก่อสร้างอะไรครับพี่
อ๋อนี่ทำก็ปูเพื่อนครับ
เจอช่างปูกระเบื้องกันนะครับที่เราเห็นเนี่ย กำลังปูกระเบื้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เกือบเสร็จแล้ว สวยงามมากครับปูกระเบื้องข้างบนเป็นหอฉันศาลาการประเรียน ใช่นะเป็นไม้สักไหมครับเนี่ย
ไม้สักครับ
หาดูยากนะครับไม้สวยงามมากเลยดู นู่นเลย อ้าวใครเอาพระพุทธรูปองค์ดำมาวางตรงนี้นะครับ อยู่บนเจดีย์เลยนะครับ
สีเอาล็อกเขามีเงินแล้วนะเอาไปล็อกปูไป แต่
เก่าแก่มากเลยดูนะครับ ควบคู่กับเจดีย์ที่ปรับปรุงแล้ว อันนี้ตกแต่งแล้วก็ยัง คงเดิมไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเจดีย์ ตกแต่งแล้วนะครับ ดูอันนี้มั่งอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่ง ดูฐานนะครับฐานเป็นอิฐมอญ ขึ้นไปนะครับดูนะครับ ผสมผสานกันดีมากเลยเก่ากับใหม่ปนกัน ดูเจดีย์นี้นะครับ ไปนู่นเลย แล้วดูอีกอันหนึ่ง หาดูยากนะครับเจดีย์ลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยมี และอยู่คู่กับของใหม่ อันนี้ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่ ครับดูอันนี้บ้าง เก่ากับใหม่ปนกันนะครับที่นี่เขาอนุรักษ์ไว้ดีมากเลย นี่ ดูนี่บ้าง อันนี้เก่าครับ ดูฐานก็รู้แล้วว่า เก่ามาก นู่น เสาจะหักแล้วข้างบน ยอดเจดีย์ขึ้นมา ฮะผสมผสานกันดีมากเลยนะครับที่นี่อนุรักษ์ไว้ดีครับ อันนี้เอ็นนิดหน่อย แต่ก็ยังสวยงามอยู่ ดูต้นไม้สองต้นนี่ครับ สูงเลยนะครับนู่นไปนู่นเลย ตรงนี้เป็นพระอุโบสถครับ ไม่ค่อยเห็นนกพิราบครับที่นี่ บริเวณนี้ครับเป็นต้นไม้แล้วก็ต้นโพยักษ์นะครับ ใหญ่มากเลยต้นโพต้นนี้ ครับนี่คือพระอุโบสถครับ ด้านข้างพระอุโบสถครับ เป็นช่องนะ ประตูหน้าต่างช่องพระอุโบสถนะครับเป็น ตัวนูนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีรูปต่างๆตัวนูนเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับมีพระศิวลี หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต